ศาลพญาช้างนางผมหอมพี่น้อง อยู่วัดโนนสว่าง บ้านหนองบัว ตำบลภูฮ่อครับผมนี่นะ เนี่ย พญาช้างนางผมหอม ตำนานพญาช้าง พญาช้างอยู่นี่ นางผมหอมจะอยู่นำมุมพุ้นครับผมนะ นางผมหอมอยู่มุมพุ้น หอมพี่น้อง นางผมหอมอยู่พี้ เนี่ย นางผมหอม อยู่ใกล้ๆ กันกับพญาช้างนี่ครับผม
จอยนั่นเนาะ จอย
อันนี้เฮ็ดหยังนี่นะแม่ เฮ็ดหยังนี่นะ
เฮ็ดฐาน
โอ้ บายศรีเตรียมมื้ออื่นติครับผม
เตรียมไว้ให้ปู่สร้าง
ให้ปู่สร้าง เออ งามเลยบัดเนาะ เออ ให้เข้าไป เข้าไปมอๆ เนี่ยแม่ เข้าไปมอๆ เนี่ย เออ เพิ่นเตรียม เพิ่นเตรียมพี่น้อง เตรียมบวงสรวงพญาช้างนางผมหอม
เตรียมลายมือเนาะผม
เออ โอ้ เฮ็ดงามเก่งพี่น้อง
เตรียมได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ปีละเทื่อติครับ
จ้า
ปีละเทื่อ งานพญาช้างนางผม
นี่ร่างปู่ช้าง
เออ เออ
นี่นางแต่ง
อันนี้เป็นนางแต่ง
นางสนมนางแต่ง
อันนี้เป็นปู่ช้าง ครับผม
ขากะยาก
โอ้ ขากะยาก แม่อยู่บ้านนี้ตินี่นะ
บ้านนี่
เออ
อันยามนี้นะปู่ขายากกันเลย
เออ
บ้านนี้มันอันนั้นกันยาก
เออ นี่ดงตรงที่ยามนั้นนะ
เอ้ย อยากบ่ให้หลงก็บ่หลงจักเทื่อ
แม่เจ้าเป็นมาจักปีแล้ว
แก่เท่าไหร่ ตั้งแต่
ตั้งแต่น้อยๆ พุ้นติ
มันก็ได้เข้าโรงเรียนหั้นก็ละ
โอ้
ได้หลาย
ประมาณ 30 กว่าปีแล้ว
30 40
30 40 แล้ว นางปู่ช้าง อันนี้
ตั้งแต่ได้ผัวเนาะ
โอ้ แล้วอันนี้เป็นผู้ใดเนี่ย สนมก็มาวังเพิ่นติ เออ มโนราพาเวินนางแต่ง เป็นดังนี้ครับผม อยู่บ้านหนองบัวนี่ติแม่
บ้านเซไลก็มา
เมืองเซไลก็มา เป็นดังนี้ครับผม นี่นะ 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 อย่างเพิ่นนะ นะ อย่างเพิ่นนะ
เลิกไปบ้านหลายแล้วเนี่ย